สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องปุ้ยเพิ่มพูนกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้น้องปุ้ยอยู่ที่สะพานปลาสามเสียมค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ ปุ้ยนะคะ ยืนอยู่กับเจ้า All-new Isuzu D-Max Space Cab ปี 2020 คันนี้นะคะ ไฮไลท์ของคันนี้เลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ 7,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ค่ะ ข้างในนี้นะคะ เครื่องเป็นเครื่อง 3,000 ซีซีค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่ชมคลิปนี้อยู่ อย่าลืมแคปภาพหน้าจอมาสอบถามได้เรานะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้อาจจะเป็นของแถมสุดพิเศษล้อแม็กยาง หรือส่วนลดพิเศษอีกมากมาย รอคุณอยู่นะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถยนต์ใช้งานรถครอบครัว รถเก๋งรถกระบะต่างๆนะคะ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยค่ะ ที่เพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ชุมพร หรือเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องปุ้ยลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ